สวัสดีครับขอต้อนรับท่านสู่ยกสยามครับ เรื่องราวดีๆของการแข่งขันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของสยามประเทศทั่วทุกภาคส่วนนะฮะของประเทศไทยนะฮะมาเป็นความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่ซ่อนอยู่นะฮะเสน่ห์ของสิ่งต่างเกิดขึ้นนะฮะจากคำถามของเรานะครับและตอนนี้อยู่ในกลุ่มที่17สายที่17 4จังหวัดนะฮะอุทัยธานีกับบุรีรัมย์นั้นรออยู่นะครับแต่ตอนนี้เป็นการแข่งขันนะฮะต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับแม่ฮ่องสอนกับพัทลุงและแม่ฮ่องสอนความลังเลความโลเลความไม่มั่นใจทำให้เขานำไปก่อนนะครับ1คะแนน
สำหรับกติกาการแข่งขันยกสยามในรอบแรก เราจะมีทีมทั้งหมด 76 จังหวัด แบ่งออกเป็น 19 สาย สายละ 4 ทีม โดยจะหาผู้ชนะของแต่ละสายจำนวนทั้งหมด 19 ทีม ซึ่งเราแข่งไปแล้ว 16 สาย เหลืออีก 3 สาย เพื่อหาผู้เข้ารอบที่ 2 ต่อไป และตอนนี้มีจังหวัดที่แข่งขันไปแล้วทั้งสิ้น 64 จังหวัด ตกรอบไปแล้ว 19 จังหวัด เหลืออีกเพียง 12 จังหวัด และได้ผู้ชนะมาแล้วทั้งสิ้น 15 จังหวัดดังนี้ สายที่ 1 จังหวัดปราจีนบุรี สายที่ 2 จังหวัดศรีสะเกษ สายที่ 3 จังหวัดยโสธร สายที่ 4 จังหวัดนครราชสีมา สายที่ 5 จังหวัดเพชรบุรี สายที่ 6 จังหวัดอ่างทอง สายที่ 7 จังหวัดจันทบุรี สายที่ 8 จังหวัดหนองคาย สายที่ 9 จังหวัดเชียงราย สายที่ 10 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สายที่ 11 จังหวัดกาญจนบุรี สายที่ 12 จังหวัดนนทบุรี สายที่ 13 จังหวัดยะลา สายที่ 14 จังหวัดสมุทรปราการ สายที่ 15 จังหวัดสุโขทัย สายที่ 16 ไม่มีตัวแทนสาย และตอนนี้เป็นการแข่งขันของสายที่ 17 ไปติดตามชมกันเลยครับ
มาดูคะแนนต่อจากนี้ไปเลยนะครับว่าจะ 2-0 หรือว่า1 เท่าให้ฟังเสียงนี้ฟังดีๆจะหลับตาหรือเปิดตาก็ได้ มาครับ
ตาอิงกะตานา หาปลาเอามากินกัน ได้ปลาทุกวัน รักกันก็ปันกันไป แต่แล้ววันหนึ่งพระมองถึงขมึงขึ้นมา สองคนถึงคราแย่งหัวปลาหางปลากันเกลียว ตาอิงกะตานา โตกาอาวรจริ ยวตาอยู่มาเดียวเดียว ว่าวงเปรียวเปรียวไปกิน
เอาละ ทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วนะฮะหลายท่านโอ้ยฟังมาบ่อยๆเลยแล้วก็มีการมาเปรียบเทียบด้วยนะฮะตาอินกับตานา หาปลาแย่งปลาแบ่งปลา ถามว่า ปลาอะไรครับ ว่าแล้ว ฟังมาตั้งนานเนี่ยแย่งกันจับกันมาเนี่ยเขาจับปลาอะไรครับ กอไก่ ปลาบึก โอ้โหปลาบึกหรือไม่ใช่นะครับขอไข่ครับปลาฉลาม
โอ้ยหนักกว่าเดิมอีก
หนักเข้าไปอีกที่คิดไอ้ที่คิดอยู่ในจิตใจนี่ไม่มีเลยแล้วคนบอกเฮ้ยปลานี่นะเฮ้ยไม่มีเลยตัวเลือกไม่มีเลยปลาบึกหรือปลาฉลามครับ
เมื่อกี้หนูคิดว่าปลาช่อนนั่นน่ะ
มันต้องมีแน่เลยยุ่งแล้วสิครับคะแนนนี้จะเป็นของใครจังหวัดไหนนะฮะมีผลเพราะนั้นตัวแทนของแต่ละท่านทำงานให้เต็มที่จับเวลา
คือชาวนา
แต่ว่าก็จะตอบ
ตาอินตานาเป็นชาวนาปลาฉลามไม่มีในนาแน่นอน
อย่างนี้ดี คือชาวนาเนี่ยแต่ว่าปลา บึกมันพอมีแต่ว่าปลาฉลามมันไม่ ไม่
เวลาได้อยู่นะครับจะหมดอยู่แล้ว แย่งปลาอะไรกันปลาบึกหรือปลาฉลาม10 9 8 3 2โอ้โหแม่ฮ่องสอนรวมพลแล้วนะฮะหมดเวลา ปัญหาใหญ่อยู่ที่พัทลุงแล้วครับว่าพัทลุงนี่จะทำยังไงดี เราจะดูหัวหน้าทีมก่อนนะครับตาอินกตานานะฮะหาปลาเอามากินกันร้องกันอยู่ตลอดฟังกันอยู่บ่อยๆแย่งกันหรือหาปลาอะไรมาแบ่งกันครับ โอ้โหยังสับสนในชีวิตอยู่ฮะ เคลียร์ไม่ลงครับ
หนูก็บอกว่าพี่ยกกอไก่นะครับเขาถามหนูสี่รอบให้พี่ยกอะไรนะ กอไก่พี่กอไก่เดี๋ยวสักพักพอหนูพูดอะไรนะพี่ยกอะไรนะพี่ครับพี่เอายกหมดเลย ให้พี่คนเดียว
หัวหน้าทีมเท่านั้นนะครับพร้อมเหมือนหรือไม่เหมือน ยกครับ เหมือนกัน ทั้งหมดนะครับพร้อมกันนะครับ ยกครับ เริ่มเอาละคราวนี้ลังเลมาแล้วนะครับทางนี้พอๆกัน อันนี้ลังเล5-5
5-5ไหนเดี๋ยว
ขอไก่5ขอไข่5
โอ้โหพี่ชาย
เริ่มบ่นกันเองนะครับ บ่นกันเองนะครับ ทางด้านนี้มีบ่นงุนงิดงุนงิดเรื่องอะไรฮะ
เอาไว้ครับเราตกลงกันแล้วว่า คุณพี่เนี่ยขอไก่
คุณพี่ถูกแล้วขอไก่ถูกแล้ว
คุณพี่คนนี้ขอไข่
ขอไข่
หนูบอกประมาณ4 รอบแล้วเขาก็ถามหนูว่าโอเคพี่อะไรพี่กอไก่พี่ขอไข่
ไม่แล้วทำไมเขาไม่ยกของเขาเองล่ะคุณมายุ่งอะไรกับชีวิตเขาล่ะ
ครับ ก็คือเราเป็นทีมเดียวกันไงครับ
ใช่ไหมในใจคุณอยากจะยกกอไก่มากกว่าถูกไหม
อยากยกขอไข่มากกว่า
อยากยกขอไข่คือปลาฉลามมากกว่า
ปลาฉลามอะตาอินกาตนาหาปลาเอามากินกันได้ปลามาทุกวัน
อันนี้ผมพูดแล้วนี่
หนูกำลังจะอธิบายว่าเนื้อเพลงมันก่อความหมายได้ปลามาทุกวันได้ปลามาทุกวันมันต้องเป็นปลาทะเล ปลาน้ำจืดเนี่ยมันบางทีมันก็บางวันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใครบอก ใครเป็นคนการันตีจะน้ำจืดหรือน้ำเค็มมันจะได้ทุกวันและปลาทะเลจะไม่ได้ทุกวันก็ได้
เอ้ยได้ทุกวันครับเพราะหนูเคยไปอยู่ทะเล4 วันหนูได้กินทุกวัน
หมายถึงว่าออกไปจับปลา
หนูออกไปจับปลาเอง
จริงเหรอ
ออกไปไดหมึกออกไปตกปลาได้ปลาทุกวันเพราะมันมีเยอะปลาฉลามเนี่ยนะเมื่อก่อนคือถ้าจะกินจะต้องผัดฉ่า
โอ้มากินกันสมัยนี้
หนูตกมาหนูก็เคยมากินผัดฉ่าแล้วก็ตรงพุงมันเนี่ยมันน่าจะฉลับไปตรงเหงือก
ซึ่งเป็นหูเขา
เป็นหูฉลาม ก็เลยแบบว่าได้หูฉลามไปกินอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
เราไม่ค่อยอยากคิดลึกเท่ารายการนี้ชอบลวง
เนี่ยผมก็หลอกอีก
ลวงหลอก
คือหลอกให้พูดเยอะๆแล้วพอผิดแล้วดูโง่ไง
แล้วคุณผิดหรือยังอะคุณผิดหรือยัง
แต่ว่าหนูผิดหนูก็ยอมรับว่าหนูโง่เพราะหนูไม่มีการศึกษา
แล้วหนูผิดหรือยัง
หนูไม่รู้ก็หนูยังไม่ผิดหนูเป็นฝ่ายถูกมาตลอด
ผมไม่ฟังคุณแล้วล่ะ
มาฝั่งนี้บ้างดีกว่าค่ะ
คือจากฟังจากชื่อเนี่ยเป็นชื่อหลอกอินกนาฟังแล้วเนี่ยคิดว่าต้องเป็นชาวนาชาวนาต้องเป็นน้ำจืดใช่ไหมต้องเป็นปลาบึกแต่คีย์ของมันคือกุญแจของมันคือ คว้าพุงเพียวๆไปกิน ปลาบึกกับปลาฉลามพุงใครเพรียวกว่ากัน
โอ้โห ปลาฉลาม เพียวไปกินเอาปลาบึกกับปลาฉลาม มาวางดูเลยพุงใครจะเพียวกว่ากัน
คว้าพุงเพรียวๆไปกินนะฮะ
เวลานี้ฉลามจงเจริญ ขอฉลามชนะเถอะ
ใช่ครับ
ปลาบึก เอาละ ตาอินกับตานา แย่งปลาอะไรกันนะครับ คำตอบนะครับบึกปลา ปลาบึก ปลา ฉลาม ไม่วางไม่เที่ยวเลย โอ้โห เชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้โหถ่ายทอดสดหน่อยขอถ่ายทอดสดหน่อยฮะ
คือเสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยคือจริงๆแล้วการฟลุกแล้วได้คะแนนเนี่ยมันไม่
มันมีครั้งเดียวมันมีครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งแรกครั้งแรก
เรื่องลง เรื่องลง
โอ้
เอ้าแม่ฮ่องสอนสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายอยู่ทำไมกลับบ้านกันเลย
โอ้ เรื่องตาอินกับตานานะฮะอยู่ในแบบเรียนเร็วบทที่147นะฮะพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับสำหรับสอนเด็กอ่านภาษาไทยในสมัยนั้นนะฮะเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องมีว่าตานากับตาอินอยู่บ้าน ริมทะเล จบเลยนะฮะอาชีพหาปลาด้วยกันเมื่อหามาได้ก็เอามาแบ่งกันกินวันหนึ่งตกลงแยกไปหาปลาตาอินไปหาปลาที่น้ำตื้นหาทั้งวันก็หาไม่ได้ตานาไปหาที่น้ำลึกไปคู่เดียวก็ได้ปลาฉลามมาตัวใหญ่ แต่อยู่ก็มาแบ่งพุงกันไป
เพียวเลยไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับพุงเพียวเลยไม่เกี่ยวว่าพุงไปคีบอะไรเลยแต่มันมีเหตุอันใดที่ทำให้เขาไปหาคำตอบที่ถูกก็ไม่รู้มาแล้วนะครับจากการที่คิดว่าน่าจะไปแบบสบายๆเสมอกันแล้วนะครับพัทลุง1
มันมีที่มามันมีที่มา
เท่าแล้วครับ ข้อนี้เรามีของให้ชมนะครับ มาเลยครับ
สนับสนุนโดย True Move โครงการคุณธรรมนำไทย กองทัพบก ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย น้ำดื่มตราสยาม
ใหม่ พบความนุ่มยิ่งกว่า ด้วยผิวหน้า Soft Daisy ที่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหว นุ่มสบาย สดชื่นกว่าที่เคย Carefree Super Dry โฉมใหม่
ต้นเท่สุดๆใส่เสื้อขาวขาวไหมใหม่ทุกวันเลย
ขาวเหนือเมฆแบบนี้ก็ใช้เปาไว้ใหม่ ยิ่งซักมากครั้งยิ่งขาวมากขึ้น
ต้น ใส่เสื้อขาวเหมือนใหม่เป็นใจลอยทุกทีเลยนะ
เปาไว้ใหม่
นี่คือวาระสุดท้ายของความสนุก เพราะความตายกำลังคืบคลานเข้ามา ชิลท็อกซ์พาวเวอร์กระป๋องเขียว ใบสั่งตายแมลงร้าย พร้อมสองพลังประสิทธิภาพ 1. พลังกำจัดแมลงร้าย 2. พลังออกฤทธิ์นาน เพื่อปกป้องคุณและครอบครัว เพิ่มปริมาณอีก 15%ฟรี เพิ่มเวลาสั่งตายถึง 10 สิงหาคมนี้ พลังปกป้อง พลังชิลท็อกซ์ SM และแฟนต้านำท่านดำดิ่งสมจริงทะลุจอและระบบ Dolby Digital 3 มิติ Journey to the Center of the Earth 3D พิเศษฝาขวดแฟนต้า 5 ฝา ลดทันที 50 บาท 24 กรกฎาคม ถึง 31 สิงหาคมนี้ที่ SM ทั้ง 3 สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลลาดพร้าวและเดอะมอลล์บางกะปิ
ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกครอบครัวโปรดทราบ ดูเม็กแจกทองทุกวันเสาร์และอาทิตย์ลุ้นรับทองคำมูลค่า 10,000 บาท วันละ 1 รางวัล เพียงตัดฝากล่องด้านบนดูเม็กดูโกรหรือไฮคิววันพลัสหรือทรีพลัสรสใดขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจน ส่งมาที่ตู้ปน10รังสิตปทุมธานี 12130 รับทราบกันทุกครอบครัวแล้วก็รีบส่งกันเข้ามา ส่งมากยิ่งมีโอกาสมาก ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2552
งก ที่ชาติก่อนมายืมเงินข้า ข้ายังช่วยเลย
เป็นหนี้คนใช้ไม่หมด แต่หนี้รถใช้หมดแน่ ดอกเบี้ย 0.44% ถึง 15 สิงหาคมนี้ หา for cash
เมื่อปริศนาสุสานลับแห่งอาณาจักรจีนโบราณกำลังจะพลิกชะตาของโลก มหาสงครามเหนือจินตนาการกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ระทึกยิ่งกว่าครั้งใดเมื่อจักรพรรดิมังกรฟื้นคืนชีพพร้อมกองทัพทหารมัมมี่พันปีและมังกรสามหัว อภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยฟอร์มยักษ์แห่งปีที่ทั่วโลกรอคอย The Mummy 3คืนชีพจักรพรรดิมังกร 31 กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์
True Move มุ่งไกลชีวิตใกล้กันนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ลูกค้าของ True Move นะครับที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ ทั้งแบบเติมเงินแล้วก็แบบรายเดือนนะครับ มีสิทธิ์โชคดีนะครับ ทั้งผู้ที่เปิดเบอร์แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ โดยทันทีที่มีการเปิดใช้บริการนะครับ ระบบจะพิมพ์เบอร์ที่เปิดใช้บริการ และรหัสของตัวแทนจำหน่ายนะครับ ลงในกระดาษนะครับ1เบอร์ต่อ1ชิ้นส่วนนำมาจับรางวัลนี่จับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะครับ วันละ1ชิ้นนะครับ ชิ้นส่วนที่จับได้นะครับ2รางวัล เจ้าของเบอร์รับไปเลยนะครับทองคำมูลค่า 10,000 บาทตัวแทนจำหน่ายนะครับ รับจานแดง True Vision นะครับพร้อมบริการ True Knowledge Package นะครับนาน 12 เดือน ฟรีเอาละครับค่ำคืนนี้ใครจะโชคดีนะครับ ตัวแทนจาก True Move จะเป็นผู้ที่มอบโชคนะครับ ชมเลยครับ เอาละครับมานะฮะลุ้นเลยนะครับ ดูนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบรายชื่อด้านหน้าจอเลยนะครับแม่ยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่า True Move Move ไกลให้ชีวิตใกล้กัน
สนับสนุนโดย True Move นาทริฟดับเบิลยัง ชุดเครื่องนอนซาติน แบรนด์ซุปไก่สกัด ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอส
ในช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ น้ำดื่มตราสยาม แบรนด์ซุปไก่สกัดผงซักฟอกเปาไวท์ชุดเครื่องนอนซาติน และผงพิเศษตราร่มชูชีพครับ มาแล้วนะฮะ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือโฉนดที่ดิน ปกติแล้วใครจะมีที่ดินเป็นเจ้าของที่ดินนะฮะจะต้องมีโฉนด นี่คือโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยนะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินก็คือพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะพระเจ้าแผ่นดินสยามนะครับ คือรัชกาลที่5นะครับ ที่ดินที่เป็นที่ดินในโฉนดนี้ขณะนี้นะฮะเป็นที่ดินที่บ้านวัดยมนะฮะดูไปด้วยก็ได้นะฮะตำบลบ้านแป้งอำเภอพระราชวังซึ่งปัจจุบันก็คืออำเภอบางปะอินนะครับแขวงเมืองกรุงเก่าก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เมื่อทรงให้มีการถือครองโฉนดได้ก็จึงทรงทำเป็นตัวอย่างให้แก่ราษฎรด้วยการใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้ครับ เป็นที่นาครับจำนวน 92 ไร่ดูได้เลยนะฮะ1 งาน และมีการออกโฉนดที่ดินให้พระองค์อีกด้วยถึงแม้ว่าในอดีตพระมหากษัตริย์จะทรงเป็นเจ้าของผืนแผ่นดินทั้งหมดของประเทศอยู่แล้วก็ตามนะครับ เรียบร้อย
91
เข้าประจำที่นะครับ เราจะถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ที่ดินที่เป็นโฉนดอันนี้ เป็นที่ของอะไรครับ กอไก่ครับ จากเดิมเป็นที่นาปัจจุบันก็เป็นที่นาครับ หรือขอไข่ครับ จากเดิมเป็นที่นาปัจจุบันคือวังครับ นี่คือคะแนนที่2แล้วนะฮะลองดูนะว่าแม่ฮ่องสอนหรือพัทลุงจังหวัดไหนจะเป็นตัวจริงความลังเลหรือความมั่นใจจะทำให้เกิดคะแนนนี้ขึ้นนะครับพร้อมนะครับ จับเวลาครับ
เขาซื้อไว้เขาซื้อออกเงินส่ง
แม่ฮ่องสอนนี่ส่วนใหญ่จะกลับมานั่งแล้วครับ
3 4
แม่ฮ่องสอน10 วินาทีสุดท้าย9 8ยังมีเวลาอยู่นะพัทลุง แต่จะหมดแล้วครับ3 2หมดเวลา คราวนี้
อย่าทะเลาะ
ลังเลบ้างแล้วครับ
กัน
คราวนี้ลังเลบ้างแล้วครับ
อย่าทะเลาะกันครับ
โอ้โหลูกทีมวางแผนนะฮะช่วยกันใหญ่แล้วครับ หัวหน้าทีมนะครับพร้อม ยกครับเหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนครับแหมมันจริงๆลูกทีมพร้อม ยกครับ กลับมาเป็น อุ้ย
ตกใจ
ตกใจเลย
ตกใจ
ตกใจเลยล่ะ เพราะอะไรครับคุณโกติ
เพราะอะไรเหรอครับ
ผมมีเหตุผลครับ
เอามา
คือที่เนี่ยอดีตใช่ไหมครับเป็น
ที่นา
ถูกไหมครับแล้ว
พระองค์ท่าน
เสด็จพ่อรอห้าเนี่ยได้ไปซื้อไว้เพื่อที่จะให้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำครับผมแล้วให้ทุกอย่างก็ต้องถูก
อยู่ในนา
ให้เป็นนาเหมือนเดิมครับ
ให้เป็นเดิมไว้ตลอด
ข้าวมีกินตลอดเวลาครับ
แล้วทำไมต้องเป็นแปลงนี้ครับที่แค่นี้เองล่ะก็ต้องซื้อเยอะๆที่อื่นด้วยสิ
ก็คือให้ อนุรักษ์ไว้อย่าถามเยอะครับ
ทุกวันนี้ต้องเป็นนาเพราะว่าข้าวบ้านเราเนี่ยขาดแคลนในน้ำมีปลาในนามีข้าวว่าต้องมีข้าวเพราะมันมีนาอะไรวะงง
ผมไม่ยุ่งกับคุณแล้วผมไปหาปลาฉลามกินก่อน
ครับ
โอ้โหทางด้านนี้ก็ตอบในเรื่องราวของที่นาเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าน้อยกว่าเขาละ
ครับ
เพราะว่า
รู้จักไหมนาเขาปลูกอะไรกัน
ต้องถามก็นาที่ไม่นาที่มีปลาฉลามไง
คิดว่าต้องเป็นนาเพราะว่าพระองค์ท่านตั้งใจไว้ให้
ให้เป็นนา
ให้เป็นนาเพื่อจะได้ ชาวนาจะได้มาทำมีรายได้
ตลอดเวลาจนทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนี้เหรอ
ค่ะ
เอาละ จากเดิม ผ่านกาลเวลามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่เป็นโฉนดฉบับแรกเป็นที่นาถึงปัจจุบันนี้ โฉนดหรือว่าที่นี้กลายเป็นอะไรครับกอไก่ก็เป็นที่นาเหมือนเดิมหรือกลายเป็นวัง คำตอบนะครับเป็น
เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะพันหนัก
นี่ไงเหตุผลที่เราคิดค้นเทคโนโลยีที่มากกว่าการเช็ดล้าง สีดูราคลีน สีทาภายในที่ดีที่สุดจาก TOA
I give you the center of the earth.
Brendan Fraser Journey to the Center of the Earth ดิ่งทะลุสะดือโลก 24 กรกฎาคมนี้
ผู้เข้าประกวดคนต่อไป
อยากโกนหนวดได้เร็วทันใจใช่ไหม ใช้ Gillette Vector Plus ที่หมุนปรับตามรูปหน้าได้ จึงโกนได้รวดเร็ว หมดกังวลเรื่องโดนบาดหรือถลอก เปลี่ยนคุณคนธรรมดาให้เป็นฮีโร่ได้ในพริบตา
The best a man can get.
พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2551 อาญาสิทธิ์ในการปราบปรามผู้กระทำผิด เยียวยา ปกป้องผู้ถูกกระทำ เรามุ่งมั่นป้องกัน แก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ร่วมเป็นเครือข่าย หยุดขบวนการค้ามนุษย์ เพื่อคุณ เพื่อชาติ
ผิวจะกระจ่างใสได้ไง ถ้าเจอทั้งฝุ่นควันคราบเครื่องสำอาง
จัดการด้วย Neutrogena Deep Clean Foam สูตร Double Action 1. ขจัดผิวเสื่อมสภาพ 2. ทำความสะอาดล้ำลึก
เพื่อเผยผิวกระจ่างใสจริง
Neutrogena
เทศกาลรวยทองแจกซองมาม่าเริ่มแล้ว โชคทองกันทั่วหน้า มาม่าแจกกระจายกว่า 1,200 รางวัล รวมมูลค่ากว่า7,300,000 บาท รีบส่งมาม่ามาก่อนหมดเขต 30 กันยายนนี้
พ่อครับ ตัวนี้ดีไหมครับพ่อ
พลาสติกดีกว่ามั้ง
พ่อกับผมมักจะมองต่างมุมกันเสมอ เหมือนขาว กับดำ แต่ถึงจะต่างกันยังไง เราก็ยังมีเวลาดีๆร่วมกันได้ นั่นแหละที่สำคัญที่สุดสำหรับผม
HSBC Visa Platinum เพื่อสิ่งสำคัญในชีวิตเป็นไปได้ HSBC ธนาคารระดับโลกที่เข้าใจคุณ
มีอะไรวะเนี่ยทำไมมีหนุ่มมาขอเหรอ ขอถามอะไรอย่างได้ปะ
เอาว่ามา
ดีดาอะไรนักหนาเนี่ยบอกได้ไหมเนี่ย
ก็คลินิกเคลียร์แค่29 บาทได้ทั้งสองอย่างเลย ทั้งนุ่มสวยและไม่มีรังแคต้องไปลอง
เผ็ดเผ็ดแบบนี้น้องฟ้าชอบ เทริยากิสำหรับน้องยูมิแองจี้ต้องนี่เลย แล้วก็น้องแนนน้องโบน้องสายน้องเป้ยน้องตองน้องเจี๊ยบ
CP Ready Meal ชีวิตอร่อยทุกวัน
สหประชาชาติเตรียมพิจารณาว่าจะประชุมฉุกเฉินปัญหาไทยกัมพูชา ตามคำขอของกัมพูชาหรือไม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่านายกรัฐมนตรีของไทยนั้นไม่ค่อยห่วงนะครับ บอกว่าหลังการเลือกตั้งกัมพูชา การเจรจาจะง่ายขึ้น ติดตามในข่าวภาคค่ำอีกสักครู่ครับ
บ้านพฤกษาวิลเลจ ผงซักฟอกเป่าไว้ใหม่ หลอดไฟอีฟ สนับสนุนโดย True Move
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนาทริฟดับเบิลยังจักรยาน LA หลอดไฟอีฟและก็ True Move ครับ เอาละ จากเดิม ผ่านกาลเวลามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่เป็นโฉนดฉบับแรกเป็นที่นาถึงปัจจุบันนี้ โฉนดหรือว่าที่นี้กลายเป็นอะไรครับกอไก่ก็เป็นที่นาเหมือนเดิมหรือกลายเป็นวังคำตอบนะครับ เป็น วัง เป็น วัง เป็น นา มาจากไหนไม่รู้ มาจากไหนอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเอาเราย้อนไปหน่อยดิว่าเบื้องหลังมันคืออะไร
เบื้องหลังหนูบอกเลยว่าพี่หนูขอนาเก้า
นั่นน่ะสิ
หัวหน้าทีม
แล้วทำไมเพราะอะไรถึงได้ก้าวขนาดนั้น
เพราะว่าไม่รู้ว่าหนูมีความรู้สึกว่า เสด็จพ่อเนี่ยท่านทรงชอบ ประพาสแบบชนบท ก็คือไม่อยาก
ก็ที่น่าจะเป็นวังใหญ่เลย
เป็นวังได้ยังไงล่ะครับในเมื่ออยากจะอยู่แบบชนบทเพราะต้องเป็นนา เอาไว้ทำข้าวข้าวเนี่ยมันมีนาปลังกับนาปี นาปี
แล้วมันเกี่ยวกับพระองค์ท่านได้ไง
ก็ไม่รู้หนูก็พูด
ดูนะที่ดินนะฮะในโฉนดนะฮะนี่คือฉบับที่1นะมีหมายเลข1อยู่ด้วยนะของประเทศไทยฉบับนี้นะฮะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวใช้พระราชทรัพย์นะฮะส่วนพระองค์ซื้อมาจากที่นาเมื่อทรงซื้อมาแล้วก็ทรงโอนให้กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับได้นำที่ดินไปจัดสรรแบ่งให้ราษฎรเช่าที่เพื่อทำนาปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นที่นาให้ราษฎรเช่าทำนาอยู่เช่นเดิมมากว่า100 ปีแล้ว นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านได้มอบให้กับประชาชนเอาละครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ จุดแรกคะแนนแรกเอาความลังเลเป็นหลักคะแนน2นี่แกทุ่มเต็มที่มาเลย9-1 เสียงเลยนะเขาทำสำเร็จนะแม่ฮ่องสอนก็นำไปนะ2-1 คะแน น ต้องการอีกคะแนนเดียวเท่านั้นถ้าคะแนนเดียวแล้วแม่ฮ่องสอนได้หรือเกิดคะแนนเท่ากันเป็น3-2แม่ฮ่องสอนก็ชนะเพราะฉะนั้นในข้อต่อจากนี้ไปอย่าให้เขามีคะแนน
ครับ
เวลาไม่พอแม่กำลังมันเลยดูได้ทุกวันอย่างนี้นะฮะทางช่อง 9 นะฮะช่วงเย็นๆนะฮะก่อนดูข่าวภาคค่ำนะฮะมาดูในเรื่องราวความสำราญบานใจความภาคภูมิใจของสยามประเทศก่อนนะครับตามต่อพรุ่งนี้ว่าเอ๊ะปกติเขาจะ1และ1เท่า2ก็ต้อง2เท่าสิ
แน่นอนครับ
นี่ มันต้อง2เท่าไม่ใช่3-1
ประวัติศาสตร์เป็นงั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ส่วนมากหนูชอบทำลายประวัติศาสตร์ครับ
<laughs> พรุ่งนี้รู้ผลว่าจะเป็นอย่างไรนะครับยกสยามครับสวัสดีครับ
ยกสยามยกสยาม
Yeah.